วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงโปรดให้หม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดงานรณรงค์วันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และ bangkok คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวิลด์ เขตปทุมวัน ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับภาคีเครือข่ายอาทิสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส จัดขึ้นเพื่อร่วมส่งเสริมการงดบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนื่องในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาและเพื่อเผยแพร่ถึงโทษภัยของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยการจัดงานในปีนี้ได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่บุคคลทำคุณประโยชน์ดีเด่นด้านป้องกันควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และองค์กรดำเนินการดีเด่นด้านป้องกันการควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รวมถึงจัดแสดงนิทรรศการผลงานของผู้ได้รับโล่รางวัล ทั้งนี้นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมารัฐบาลได้กำหนดให้วันเข้าพรรษาของทุกปีเป็นวันงดสุราแห่งชาติเนื่องจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพครอบครัวอุบัติเหตุและอาชญากรรมอันส่งผลกระทบต่อสังคมและเศรษฐกิจของประเทศ จากข้อมูลองค์การอนามัยโลกพบว่าทุกปีทั่วโลกมีผู้เสียชีวิตจากพิษเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประมาณ สามล้านสามแสนคนโดยพบว่าสุราเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคมากกว่า สองร้อย ชนิดและยังเป็นสาเหตุของการบาดเจ็บอื่นๆซึ่งผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำมีผลทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายลดลงมีโอกาสเป็นโรคต่างๆและมีโอกาสติดเชื้อโรคได้ง่ายรวมถึงเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ถ้าสามารถงดดื่มแอลกอฮอล์ได้จะทำให้ตับมีการฟื้นตัวได้ภายใน สาม เดือน และเนื่องในวันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกรัฐมนตรีได้มอบคำขวัญว่า สุราพาคิดน้อยด้อยความปลอดภัยรวมทั้งมีการจัดกิจกรรมเชิญชวนเชียร์ลดละเลิกเหล้าด้วย ที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ถูกสุขลักษณะสำหรับนำไปมอบให้กับประชาชนที่เดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของ covid19 โดยวันนี้ได้มอบอาหารพระราชทานตามจุดต่างๆซึ่งนอกจากที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาแล้วยังได้ลงพื้นที่มอบอาหารพระราชทานให้แก่ประชาชนในชุมชนเขตเทศบาลนครนครราชสีมาอำเภอเมืองนครราชสีมาอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอโนนสูงสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งบ้านเมตตา และถวายพระสงฆ์วัดบึงพระอารามหลวง รวม สองพันสองร้อยสิบ ชุด พร้อมมอบชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤต covid19 แก่ผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ซึ่งจากการจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยที่จังหวัดนครราชสีมานั้น จะมีไปจนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน หกสิบสาม บาท ในโครงการ หกสิบสาม บาทสู้ covid19 ปี หกสาม เพื่อสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทย ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักสีลม ชื่อบัญชี สภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวัน เลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์